สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำ ลำแบนเป็นจี้ดอกไม้นะคะ ตากล้องสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะทำมีอุปกรณ์นี่ตัวอย่าง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่ถักไม่ได้นะ อันนี้ปากกาก็ไม่เกี่ยว
นี่คือที่เราถักแล้วนะคะ
อันนี้คือที่ทำแล้วนะคะ เป็นแบบนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ นี่ นี่ตัวอย่างไว้ให้ดูอย่างนี้นะคะ ยางชุดที่1เราจะเอาสีอะไรก็ได้6เส้น ยางชุดที่2สีอะไรก็ได้เหมือนกัน6เส้น แล้วก็ยางชุดที่3 2เส้นนะคะ สีอะไรก็ได้ แล้วก็ตัวหนีบคลิปหนีบต้องเป็นตัว S เท่านั้นนะคะ จะได้ใช้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆกัน
นี่
มองไม่เห็น
ไม้ถักแล้วก็ที่ถักนี่
ทั้งหมดนะคะ
แก้วตากล้องเลย อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่หรือ โอเค นี่เราจะมาเริ่มกันนะคะ ใช้ด้านนี้นะคะ
ตรงนี้ค่ะ
นี่ แล้วก็เริ่มด้วย หยุดดิ ไอโมไปดิ นี่เราก็จะเริ่มอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็อย่างนี้ เห็นไหม นี่
ลงมาหน่อยดิ
ลึบนี่
โอเค อย่างนี้นะคะ
จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเคต่อเลย
ต่อไหม ต่อบอกเลยนะ
ต่อตั้งนานแล้วเนี่ย เอาลงมาอีกสักหน่อย
นี่ แล้วก็มากันอย่างนี้นะคะ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ ชึบเอาไว้ นี่ แล้วมาตรงนี้ ตอนนี้นะคะ สีเหลืองของเราก็หมดไปเรียบร้อย เหลือไว้แต่สีเขียวที่เราจะมาทำเป็นตัวแกนดอกไม้ข้างในนะ แบบนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะบ้านนี้บ้าสีเหลืองและสีเขียวกันอย่างมากนะคะ นี่ เราจะเริ่มกันตรงไหนก่อนก็ได้ นี่ เริ่มตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ แล้วก็นี่ อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ ตอนนี้ต้องคุมไว้มันหนาวหนาว ตะกล้องหนาวไหม
หนาวมากค่ะ
นี่ต่อเลยนะคะ
ขยับโพนี่เข้ามาหน่อยได้ไหมมองไม่เห็นเลย
มองเห็นโพนี่ไหมเรา ไม่ได้มารีวิวโพนี่นะจ๊ะน้อง
ก็ทำให้ได้
นี่พอร้อยไปเรื่อยๆจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ คืออันนี้ยังไม่ได้เกี่ยว
ใช่ค่ะยังทำไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ควักออกมา ยังละใช่ยังไม่ได้ควัก นี่เราก็ทำอันนี้เป็นเลข8
เลข8อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปพันกับนิ้ว
แล้วก็แบบนี้
สต็อปเลยอ่ะพอต่อละ
แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะพันนิ้วเราอย่างนี้แหละค่ะ
มันก็ใส่ลงไปตรงกลาง
ตากล้องก็รู้แต่ตากล้องทำไม่ได้
ค่ะ
นี่ออกมาเป็นแบบนี้ ตัดนิดนึง
ก็จะทำยากนิดนึงนะคะ
นี่ ไม่ยากเลยตากล้องมั่วตูดทำไม่ได้เอง
แต่บางคนก็ทำได้แล้วก็
เดี๋ยว
ติดตองอะไรก็ติดมาทางนี้
ก็ติดตามกันนะคะ
แต่วันนี้เราจะยังไม่ทำข้อมือนะคะ
ติดตามไปเลยค่ะ
เพราะว่า
ตอนนี้ก็เสียงแมวเล่นบอลนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อ
ก็ปล่อยมันอย่างนั้นเลยค่ะ มันอยากเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เนย์ม่าร์ เมสซี่ มันอยากเป็นหมดเลยนะคะ มันเตะบอลทุกวันแมว แมวเตะบอลได้ด้วยเหรอวะ
ตัวนี้ฉลาดมากๆ
แล้วก็โง่มากๆค่ะ เอาหลุด นี่นะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นแรกตรงกลางนะคะ
ก็มาดูใกล้ๆ
ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาเกี่ยวกับเส้นเดียวกันนะคะ
กัน ชึบ
เป็นคนพูดแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ตากล้องเนี่ย แล้วคนถักด้วยนะคะ นี่แล้วก็ มาอย่างนี้เรื่อยๆ ขวา นี่ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มันก็เส้นสุดท้ายแล้ว โอ๊ย พลิกมือไม่ได้ โอ๊ย หลุดเลยอ่ะ เสียใจ แป๊บหนึ่งนะคะ โมสต็อปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะคะ ก็
ค่ะ
ดึงมาเหมือนเดิม นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาควักกันต่อไป
ไปลง
ก็พลิกด้านอย่างนี้นะคะ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ด้านนี้จะอยู่ข้างบน เมื่อกี้อยู่ด้านล่าง
ค่ะ
นี่ ควักเส้นแรกนะคะ เฮ้ย ผิดด้าน
เฮ้ย มันทำให้ก็เงือกงักครั้งอะค่ะ
โอ้ย ตากล้องก็ทำเก่งตาแหละ ใช้ด้านเดิมนะคะ สรุป นี่ แล้วเราก็กวักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากข้าง อันนี้ข้างซ้ายใช่ไหมโม เริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ
ไปข้างไหนก็ไม่ค่อยจะรู้นะคะ ก็เอาเป็นว่าถักอย่างนี้ บางคนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็มีหลายแบบ
ก็เหมือนตากล้องเราทำนะคะ ตากล้องเราก็ไม่ใช่ผู้ทำงานมากนะคะ แต่ตากล้องสามารถทำได้แบบเดียวก็คือแบบนี้นะคะ
ข้อมือ ใช่ค่ะ เขาจะเป็นข้อมือมากกว่า
ผู้ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะคะ
ข้อมือมันทำง่ายมาก แต่เราจะยังไม่บอกตอนนี้
คลิปต่อไปจะเป็นตากล้องมาถ่ายนะคะ
ก็หวังว่า
เดี๋ยวคนทำถนัดแค่เรื่องนี้ค่ะไม่ถนัดเกี่ยวกับอันนั้นเลย
คงถ่ายนะ เราจะเป็นละถ่ายเป็นครั้งแรกนะคะ
จะได้ฟังเสียงตะกล้องสุดสวยของเรา
โอ้
ชมกันยังเลย
ชมกันมากไปเปล่า
ก็จะเปลี่ยนกันทำนะคะไปเรื่อยๆอย่าลืมกดติดตาม ถ้ากดติดตามก็จะเห็นพวกเรา อยู่กันตลอด นี่ เราเกี่ยวนะคะ เกี่ยวต่อไปเรื่อย ตอนนี้เราก็ทำเสร็จกันเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราแอบตัดต่อคลิปกันแล้วนะคะ
ก็
ก็ออกมา
ขอโทษด้วย
ทุเรศเหมือนเดิมค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปยางเส้นสุดท้ายที่เหลืออยู่
อันสุดท้าย
นี่เราก็จะกวักเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงเขาขึ้นมา เพื่อเราจะมาทำเป็นสายสัมพันธ์อันดีงาม
พูดใส่โอ้โห
ก็นี่นะคะ
เยอะ
จึ๊บจึ๊บ ก็โง่กันจัง คือมันติดอันเนี้ยค่ะอันเนี้ยตัวเนี้ย
เราตอนสุดท้ายเนี่ยตัดต่อภาพหน่อยแล้วกันนะ
จึ๊บ ยังอย่าเพิ่งตัดต่ออย่าเพิ่งตัด
ไม่ตัดต่อให้ตอนที่เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้ตากล้องของเราก็เริ่มเมื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวสักแป๊บเราจะทำการตัดต่อคลิป เพื่อให้ตากล้องหายเมื่อย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายตามต่อเพราะตอนนี้โทรศัพท์ของดิฉันแบตใกล้หมดแล้ว
นี่คือโน้ต8นะคะโน้ต8เขา
ไม่ต้องโฆษณา
ชาร์จมันไม่เต็มสักทีนึง
ชาร์จเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ชาร์จแล้วเอาออกค่ะ
เพราะเราจะมาดูการ์ตูนกัน ซึ่งเราก็เปิดการ์ตูนไว้แล้วหนึ่งเรื่อง
แคปว่ะ ไปนอนแล้ว
เราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะมีที่เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเหมือนที่เกี่ยวอะไร
เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาตัว S มา
ตัว S ที่เราว่ากันนะคะ1ตัวเลยแล้วก็มาเกาะปุ๊บตรงนี้เลยนะคะ
นี่ตัว S นี่ ชึบ โอ้ย
ก็จะ
ช่างจะขาดไหมเนี่ย
ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อีกนิดนึงนะคะแค่เราเกี่ยวเส้นนี้เข้าแล้วเราก็ดึงออกได้เลย
ปึ๊บ
แต่กล้องแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร
ใกล้จบคลิปแล้ว นี่เราก็จะได้อย่างนี้นะคะย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวยานยาน
ปึ๊บ แล้วก็จะ
แล้วเราก็ดึงมันเลย
ดึงออกทีละอันเลยนะคะ
ดึงออกทีละจุดนะคะเพราะว่า
งั้นมันจะพังได้เร็วนะคะถ้าคุณไม่ ระมัดระวัง
ได้ค่ะมันจะพังถ้าเราไม่ระมัดระวัง นี่มันก็จะพังนะคะถ้าเราไม่ดึงอันนี้ออก แล้วก็ดึงทีละจุดนะคะ มันจะทำให้เรามีความสงบสุขและง่ายขึ้น
แต่ข้อมือนี้จะทำง่ายกว่าดอกไม้เนี่ยที่ว่า
ใช่ข้อมือทำ
ตากล้องจะทำเองนะคะตากล้องทำเป็นละ
แล้วก็ทำเป็นอยู่เรื่องเดียวนะคะ โอ๊ยพัง
แล้วสักครู่นะออกมาเสร็จสมบูรณ์
เมื่อจากเมื่อกี้มันพังพินาศนะคะเราก็เลยเอาอันใหม่
อันนี้ก็เป็นอันที่เราสำรองแล้วนะคะสำรอง
ไว้เราทำรองไว้มีอย่างนี้
สูงใบ มานี้นะคะ
เหรอ
เดี๋ยวสักครู่นะคะจะตัดต่อภาพก่อน
นะคะนี่ก็คือที่เราทำกันไว้
ทำกันเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วคลิปหน้าถ้ากดติดตามก็จะได้อันนี้นะคะ เราจะสอนทำอันนี้
ถ้าจะเป็นอย่างนี้จะง่ายมากนะคะต่อแป๊บเดียวก็จะเสร็จ
เพราะเดี๋ยวตากล้องจะสอนทำแล้วนะคะ
ใช่ค่ะต่อไป
เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อีกนาทีหนึ่ง
จ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย